โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นของลีกฝรั่งเศสเล่นเย่าเยือนนะครับคืนนี้เป็นนัดแรกแซงเอเตียนอันดับสามจากลีกเดอร์สจะเปิดบ้านเจอกับเม็ตซ์อันดับสิบหกจากลีกเอิงนะครับ แซงเอเตียนเนี่ยในรอบก่อนหน้านี้ชนะโรเดสมา สองศูนย์ ครับโอลิเวอร์ออกริโอกุนซือนะครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างมิเคลนาเด้คุมเกมรับตรงกลางเป็นดีแลนชามบอสมาเบียคาฟาโรนะครับแนวรุกเออร์วิงคาโดนาไอเมนมูเฟลิกนะครับกองหน้าเป็นอิบราฮิมซิโซโกหัวหอกชาวมาลีครับเจอกับเม็ตซ์ก็นัดปิดฤดูกาลในลีกเอิงเนี่ยแพ้คาบ้านกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมา ศูนย์สอง เลยต้องมาเพลย์ออฟนะครับลาโซโบโลบีครับกุนซือชาวโรมาเนียครับมีผู้เล่นแกนหลักอย่างซาลิบูซาเน่คุมเกมรับแดนกลางก็ลามินกาเมราเควินเอนโดรัมนะครับแนวรุกเควินฟานเดนคอฟอามาดูดิยัลโลครับกองหน้าเป็นจอร์เจสมิคาลาเซ่กองหน้าตัวเก่งชาวจอร์เจียครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีกเดอร์สเป็นแมตช์ชนะไปกลับในบ้าน สามสอง เกมเยือนชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองเซงเอเตียนเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเซงเอเตียนก็ต้องการกลับไปลีกเอิงส่วนเม็ตซ์ก็ต้องการรักษาอยู่ในลีกเอิงต่อไปครับเกมแบบนี้บอกเลยครับตัวผู้เล่นเม็ตซ์ไม่เป็นรองเซงเอเตียนแน่ครับเล่นในบ้านแต่เซงเอเตียนไม่ได้เปรียบนะครับเกมแบบนี้ยังน่าวัดใจเม็ตซ์ head to head ก็ดีกว่าด้วยครับเม็ตซ์จะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์เม็ตซ์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย